กราบสวัสดีงามๆนะครับ กราบสวัสดีงามๆนะครับแฟนๆ เพจนะครับแฟนๆเพจ FC YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับวันนี้เรามาดูกับปัญหานะครับ กับปัญหาของรถยนต์ Toyota Altis นะครับ Altis เครื่องยนต์ 3ZZ นะครับ เป็นเครื่อง 1,600 นะครับ เป็นเครื่อง 1,600 นะครับกับอาการ เครื่องยนต์ดับนะครับกับอาการเครื่องยนต์ดับนะครับขี่ขับมาอยู่ดีๆดับนะครับ เรามาดูปัญหาไปพร้อมๆกันนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับรถเครื่องยนต์ในรถ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ทำการซ่อมมาใหม่นะครับซ่อมใหม่ซ่อมมา ออกจากอู่ยังไม่ถึง10 กิโลนะครับ เรามาดูกับปัญหานะครับกับปัญหา เครื่องยนต์ดับนะครับ กับเครื่องยนต์ดับนะครับ เรามาดูปัญหานะครับ เรามาดูปัญหานะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเพจอู่ ป.เจริญยนต์นะครับหรือว่าช่องทางทาง YouTube นะครับอู่ ป.เจริญยนต์2นะครับกับปัญหานะครับกับปัญหา โซ่ขาดนะครับ โซ่ขาดทำไมโซ่ถึงขาดได้นะครับ กับเครื่องยนต์ 3ZZ นะครับ เป็นเครื่อง 1,600 นะครับทำไมโซ่ถึงขาดได้นะครับ ซึ่ง ในการตรวจสอบนะครับในการตรวจสอบ การยืดหยุ่นนะครับการยืดหยุ่นหรือการหลวมของข้อโซ่ก็ไม่มีการยืดหยุ่นนะครับไม่มีการหลวมนะครับ ถามว่าทำไมถึงขาดนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับกับปัญหาเครื่องยนต์วิ่งและดับนะครับดับทันทีนะครับ ขาดโดยกระทันหันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเฟืองโซ่ด้านล่างนะครับเป็นเฟืองโซ่ด้านล่าง นะครับ กับปัญหานะครับปัญหานะครับเรามาดูนะครับกับปัญหาตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นสะพานโซ่นะครับ เป็นสะพานโซ่ซึ่งเป็นตัว ประคองนะครับประคองโซ่เพื่อไม่ให้เกิดอาการหย่อนนะครับเกิดอาการหย่อน นี่ตัวปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับตัวปัญหาคือน็อตนะครับ น็อตยึดไม่แน่นนะครับเรามาดูนะครับ น็อตยึดไม่แน่นหรือว่าน็อตเกลียวหวานนะครับเกิดปัญหาทำให้ ตัว ยึด ดันโซ่นะครับหลุดนะครับหลุดทำให้ตัวดันโซ่เคลื่อนนะครับ เคลื่อนหลุดตกออกมาจากร่องนะครับโซ่ตกออกมาจากร่องทำให้เกิดการกระชากนะครับท่านผู้ชมนะครับ เกิดการกระชากทำให้โซ่ขาดนะครับโซ่ขาด นี่นะครับโซ่ขาด เรามาดูนะครับเรามาดูที่เสื้อเครื่องนะครับเรามาดูที่เสื้อเครื่องนะครับท่านผู้ชม เรามาดูไปพร้อมๆกันครับ กับปัญหานะครับ นะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ปัญหาจะเกิดที่ตัวเครื่องยนต์เองนะครับหรือ สำหรับ ช่างที่ดำเนินการประกอบมาตรงนั้นเราไม่ทราบสาเหตุนะครับเราไม่ ขอพาดพิงนะครับเราไม่ขอพาดพิงกันนะครับต้นสายปลายเหตุอยู่ตรงนี้นะครับต้นสายปลายเหตุก็คือ น็อตตรงนี้นะครับน็อตยึด ตัวสะพานโซ่นี่ตรงนี้ เกิดเกลียวไม่แน่นนะครับเกิดความหวานเขาเรียกว่าความหวานนะครับ เกิดเกลียวไม่แน่นนะครับขันน็อตไม่แน่นนะครับ ก็เลยทำให้ ตัวดันโซ่หลุดนะครับตัวดันโซ่หลุดตัวดันโซ่คลาย โซ่ก็เกิดอาการหย่อนอาการกระชากนะครับก็เลย โซ่ขาดเครื่องยนต์ดับนะครับ ในขณะเครื่องยนต์ดับ ทันทีนะครับเกิดการกระชากอะไรจะเกิดขึ้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ผลที่ตามมานะครับผลที่ตามมาก็คือวาล์วคดนะครับ เนื่องจากมีการกระแทกมีการชนกันอย่างรุนแรงนะครับ วาล์วก็คดนะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้นในการประกอบเครื่องยนต์หรือว่าในการทำการตรวจเช็คนะครับทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ มีความสำคัญนะครับมีความสำคัญไปทุก สิ่งนะครับมีความสำคัญไปทุกอย่างนะครับ เราต้องใส่ใจนะครับ ในทุกเรื่องประมาณนี้ครับ นะครับ โอเคนะครับขอฝากนะครับขอฝากไว้นะครับขอฝากติดตามผลงานนะครับช่องทาง เพจ Facebook นะครับหรือช่องทาง YouTube อู่ ป.เจริญยนต์ 2นะครับ ตัวนี้คือตัวดันโซ่นะครับตัวนี้ก็เกิด ความเสียหายนะครับ มีการกระแทกเกิดอาการเป็น ร่องนะครับจะต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ กับเครื่องยนต์นะครับอันติดนะครับโตโยต้าอันติด 3ZZ เครื่อง 1,600 ซีซีนะครับ โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม